ครับ
อยากเลือกท่อน pre hook ครับ รู้จักไหมครับ pre hook คืออะไร
ไม่รู้ครับผมร้องว่ายังไงครับ
ก่อนจะฮุกเราต้องแจ๊บก่อน
อ่า
นะมีฮุก เสียงขำกันเต็มเลยครับผม
ขอเสียงขำให้พี่เช่เลยครับ
เขาเรียกว่า pre-hook
อ่า pre hook ร้องว่า looking at the sky พร้อมกัน
ฉันยังคิดถึงเรื่องวันนั้นของเรา
อุ้ย
Every day twilight
เธอยังคิดถึงอยู่กับฉันหรือเปล่า
นี่แหละครับท่อน pre hook
ตายแล้วตายแล้ว
ใช่
นี่เป็นเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีแล้วร้องสดได้เพราะมากเลยอ่ะเออ
ขอบคุณครับ
นะฮะ เป็นคนที่ขึ้นเสียงสูงก็ดูมีเสน่ห์ ร้องเพลงก็ดูแบบว่ามี dynamic นะครับแม่หน้าตาหล่อขนาดนี้แต่ร้องเพลงได้ขนาดนี้ ต้องขอชื่นชมจริงฮะแจ็คกี้ครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปกับแจ็คกี้ปรบมือหน่อยเลย
ก็ชอบท่อนนี้เพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบมองท้องฟ้าแล้วก็นึกถึงเราอะไรเงี้ยแล้วเวลาเรามองท้องฟ้าอย่างเงี้ยเราก็นึกถึงทุกคนเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็เลยชอบท่อนนี้ครับผม
ครับผมนะฮะ ฉะนั้นช่วงเวลา ห้าโมงห้าสิบเก้านาที ห้าห้าเก้า เนี่ย อย่าลืมนะครับ มองท้องฟ้าทุกวันในช่วงเย็นๆ แล้วจะนึกถึง
ใช่
ความรู้สึกดีๆ ที่แจ็คกี้ส่งต่อไปให้
ครับผมมีให้ทุกคน
อ่า นะครับ เติร์ดล่ะครับ สักท่อนไหมร้อง
มีกระดาษเนื้อเพลงให้ผมไหม
ร้อง
ขำก่อนตอบด้วย
เออได้ไหม
เดี๋ยวผมช่วย
ท่อนไหนดี
ช่วยเดี๋ยวผมช่วยท่อนไหนเอาท่อนไหน
เปิดเพลงมาด้วย
เปิดเปิดคอดนตรีมาด้วยครับ
ดูดูไปก็แปลกดีนะ แค่เพิ่งเจอฉันคิดถึงเธออีกละ ขอเวลาสักครู่นึงนะครับผม
อ๋อชอบเพลงนี้ เอ้ยชอบท่อนนี้
ท่อนไหนจ๊ะ
เคยฟังเพลงนี้ไหม
No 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 I ชอบ เอ้ยไม่ I ชอบ Plain Paper ร้องไงนะ
พี่เช่ช่วยแรปออก
Oh, I wait for you to come to me and fill up colors without you my life's just a plain paper ชอบท่อนนี้ครับ
อ๋อแปลเป็นภาษาไทยเพราะๆให้กับแฟนๆนั่นก็คือ
ก็มันเป็นท่อนที่เหมือนว่าแบบ ทุกคนมาเป็นสิ่งที่เติมเต็มสีสันในชีวิตผมครับ
โอ้โห
ถ้าไม่มีทุกคนชีวิตผมก็คงแบบเรียบ
โอ้โห พวกเราคือสิ่งที่เติมเต็มให้กับเติร์ดนะฮะถ้าชอบครับปรบมือครับผมมานะครับอ่ะมาถึงพี่เช่แล้วครับพี่เช่ยังไงฮะในเพลงนี้ชอบเนื้อท่อนไหนที่จะส่งความรู้สึกนี้ให้กับแฟนๆครับ
ผมว่าท่อนท่อนฮุกครับผม เป็นท่อนที่ทุกคน relate ได้หมดเลย
ครับ
มุกเมื่อกี้เล่นไปแล้วนะผม spoil ไม่เห็นไม่เห็น
เล่นไปแล้วเหรอ
มันมี pre-hook ไปแล้วนี่จะมาซับท่อนฮุกอีกไม่ได้แล้ว
ได้ได้ เอ่อ thinking of you no matter how far we are ครับผมก็ไม่ว่าเราจะห่างไกลกันแค่ไหน ยังไงเราก็คิดถึงกันตลอดอะไรประมาณนี้ครับ รู้สึกว่ามันใช้ได้ เพราะว่า
ครับ
เราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย เราเจอกันผ่านรูปถ่ายเลยประมาณนี้ครับผมก็พอแบบไม่ว่าจะไกลแค่ไหนยังไงก็รู้นะว่าเราก็คิดถึงพวกคุณอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม โอ้โหคมกริบครับพ่อหนุ่มคนนี้ฮะ
เฉียบยะ
นี่เฉียบมากเลย
เฉียบ
<laughs> นอกจากจะแรปเก่งแล้วนะฮะยังมีความรู้สึกดีๆที่ส่งต่อให้กับแฟนเยอะมากขนาดนี้นะครับนั่นคือพี่เช่ของเราแล้วปิดท้ายด้วย พี่เจมส์นะฮะ fashionista
ทุกคน ทุกคนฟังนะครับ เงียบเงียบก่อนนะครับ
ครับ
ฟังนะครับผม
ผมชอบท่อน อย่าปล่อยให้ฉันนั้นรอเก้อ
เฮ้ย พี่ก็ชอบท่อนนี้
ใช่เราเราจะลองว่ามาหาสักทีได้ไหมอย่าปล่อยให้ฉันนั้นรอเกอร์นะครับผมก็เหมือนเวลาที่ Twilight รอเราหรือเรารอ Twilight นี่แหละเราก็จะคิดเสมอว่าแบบมาหาแบบมาเจอกันสักทีเถอะแบบ
ครับ
อยู่ไปนานๆแล้วมันเก้ออะครับมันเขิน
อ๋อ
ไม่ได้รอเกอร์ธรรมดาครับรอเกอร์
เก้อเลยครับผม
เวลาพี่โด่งร้องไอ้ท่อนเนี้ยพี่โด่งร้องเพี้ยนตลอดเลยนะ อย่าปล่อยให้ฉันรอเก้อเก้อเก้อต้องหาคีย์ด้วยเพราะว่ามันต้องมีคีย์
ผมว่าเนี่ยแล้วก็จะไม่ฟังท่อนนี้แบบเดิมอีกต่อไปละ
ครับ
นะทุกทุกทุกคนก็จะรู้สึกว่าพอมาท่อนนี้ปุ๊บโอ้รอเกอร์เลยเหรอ
เป็นเป็นแบบสระเอกอไก่ไม้ตีแล้วก็จะออ่างอะรอเกอร์
ต้องมีคีย์ต้องมีคีย์ นะก็เป็นอีกหนึ่งท่อนที่อยาก